สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ คลิปนี้ผมเฮ็ดคลิปรีวิวส่งงานให้กับ FC ทางอำเภอ วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับที่ได้ส่งมิกเซอร์ XR12 ตัวนี้มา ให้ผมจัดการติดตั้ง preset ให้นะครับมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่500 บาทเท่านั้นเองครับท่านใดสนใจอยากจะส่งมานะครับ500 บาทนี่คงจะบ่แพงมากเกินไปนะครับผมก็ว่าพอจุวัดจุเวียงอยู่นะครับ ซึ่ง preset ที่ผมให้ไปนะครับ ให้ท่านศึกษาจากคลิปที่ผม ได้ลงไปนะครับ ว่าเป็นจังไดมีแบบใดแน่นะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจ นะครับก็มีหลายๆท่านที่นำไปแล้ว เป็นที่น่าพอใจนะครับมีเสียงตอบรับมากลับมาค่อนข้างดีนะผมได้ต่อระบบเพื่อที่จะทดสอบเสียงให้ท่านได้รับชมรับฟังนำกันเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับตัวนี้ XR12 ของ BEHRINGER X-AIR นะครับเป็นสินค้าจาก Buse & Hawk ซึ่ง FC ท่านนี้บ่ได้ซื้อจากผมนะครับผมก็ดูแล ในการติดตั้ง preset ให้นะครับท่านจะซื้อจากร้านใดก็ตามนะครับผมก็เฮ็ดให้คือเก่า นะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อผมมาเด้อป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ จะเป็น Facebook นะครับ Facebook ป๋าร๊อคฅนทำเพลงโปรไฟล์ใส่เสื้อสีดำครับแล้วก็ เพจนะครับแฟนเพจ Facebook ป๋าร๊อคฅนทำเพลงแฟนเพจอีกช่องทางหนึ่ง แล้วก็ YouTube ครับท่านคอมเมนต์ใต้คลิปใดก็ได้นะผมอ่านผมตอบ ทุก คลิปทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับท่านพิมพ์ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแล้วก็แอดไลน์มาก็ได้หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้ครับแต่ว่ากลางคืนผมบ่รับสายเด้อต้องบอกไว้ก่อนกลางคืนผมไม่รับสายเพราะว่าผมเฮ็ดงานนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่เวลาอยู่ประมาณ 23 นาฬิกานะครับ 23 นาฬิกา ก็ดึกนะครับดึกค่อนข้างดึก มาอันดับแรกครับเดี๋ยวผมจะ เชื่อมต่อแล้วก็ติดตั้ง preset ก่อนเดี๋ยวจัง ฟังแนวเสียงนะครับทดสอบกันบ่ว่าจะเป็นช่องไมค์นี่ผมเสียบไว้แล้วครับช่องไมค์ทดสอบไมค์นึงแล้วก็11 12เนี่ยจะเป็นเพลงจากคอมนะครับแล้วก็เมน LR นะครับต่อเข้า interface เพื่อบันทึกเสียงให้ท่านได้รับชมรับฟังอย่างชัดเจนนะครับ การที่จะเชื่อมต่อในคลิปนี้หรือว่าสำหรับ FC ท่านนี้ครับ ถ้าบ่มีเราเตอร์นะครับปุ่มอยู่นี่ให้เลื่อนมาขวาสุดเลยผมเปิดกล้องขึ้นมาเห็นท่านเอาไว้ตรงกลางนะครับ เลื่อนขวาสุดหรือซ้ายสุดเท่านั้นนะครับตรงกลางบ่ได้นะครับท่านต้องเลื่อนมาขวาสุดถ้าจะเชื่อมจาก Wi-Fi ตัวนี้แต่ถ้าเชื่อมจาก พอร์ตแลนท่านต้องเลื่อนมาซ้ายสุดนะครับแล้วก็มีเราเตอร์นะท่านต้องมีเราเตอร์อีก ตัวหนึ่งเพื่อกระจายสัญญาณแต่ถ้าบ่ได้ใส่ไก่อยู่นำในห้องนะครับอยู่ห้อง เอา Wi-Fi จากตัวเครื่องนี่ก็ผมว่าก็น่าจะเพียงพอสำหรับระยะนะครับเพราะว่าบ่มีหยังกวนในบ้านนะครับแต่ถ้าไปงานมีคนหลายๆมีปัญหาแน่นอน กับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ แต่ว่าท่านนี้เห็นว่าใส่งานอยู่บ้านนะครับเพราะเป็นหยังนะครับใส่จากตัวนี้เลยนะครับ มาเบิ่งที่คอมกัน เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้เบิ่งนะครับเข้า Wi-Fi เนี่ย XR12W-0E-0B-9F นะครับ จิ้มไปแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ Connect Automatically เนี่ยติ๊กถูกแล้วก็กด Connect ครับ แน่นอนครับตัวนี้น่าจะบ่มีรหัสผ่านนะครับ แต่ผมบ่รู้นะครับบ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นได้ติดตั้งหรือว่าใส่รหัสผ่านบ่เอาเชื่อมเบิ่งกันก่อนครับ เชื่อมต่อเบิ่งก่อน รอสักครู่นะครับให้เขาประมวลผล ส่วนใหญ่แล้วคอมนะครับบ่ว่าจะเป็นคอมหรือสมาร์ทโฟนหรือ iPad เขาจะประมวลผลไปหา Wi-Fi ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าบ่มีล่ะนะครับมันจะเด้งหนีบ่โอกาสที่จะเด้งออกก็มีนะครับ แต่มันก็มีวิธีเฮ็ดอยู่นะครับ ตอนนี้เชื่อมได้แล้วจะขึ้นว่า no internet นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับบ่แม่นว่าใช้บ่ได้เด้อครับ no internet นี่คือบ่มีสัญญาณเน็ตครับ มิกเซอร์บ่มีสัญญาณเน็ตนะครับบ่เกี่ยวกัน แล้วก็ไปเปิดแอป X-AIR Edit ครับ นี่ X-AIR ผมมีนี่ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็ไปเชื่อมต่อ มันบ่เชื่อมต่อเองก็เพราะว่าครั้งก่อนผมใส่กับ XR18 นี่เห็นไหมครับ XR18 ผมจะเลือกเป็น XR12 นะครับ เมื่อเลือก XR12 แล้วคลิกตรงนี้ครับนี่เขามองเห็นอยู่นะครับ XR12 W แล้วก็ซื้อตรงนี้ตรงกัน กด Connect ครับนี่ได้นี่ยังบ่มีหยังบ่เอาแจ็คเด้อผมเสียบแจ็คกันเด้อเพราะว่าถ้าบ่เสียบมันช็อตเห็นป่ะครับแจ็คมาเช็คสัญญาณก่อนครับมิเตอร์นะครับนี่ไมค์ที่สัญญาณขึ้นนี่คือไมค์เดี๋ยวผมปิดไปกัน ผมจะทดสอบไมค์พร้อมนะครับ ให้ท่านได้เรียนรู้ไปนำกันนะครับ อาจจะยาวแนวสำหรับคลิปแบบนี้ ตอนนี้สัญญาณบ่มีหยังขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เปิดอะไรสักอย่างแล้วก็ยังบ่ทันได้ลง preset การติดตั้ง preset ครับ เดี๋ยวอันดับแรก มาเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ มาที่ Audio and MIDI นี่ครับ ให้ท่านเลือกเป็น 44.1 kHz ครับเลือกตัวนี้เด้อครับ เลือกนี้ แล้วก็ปิดออกไป แล้วก็ไปกดที่โหลดครับ แล้วก็โหลด scene ไปที่โฟลเดอร์ที่ท่านเก็บไฟล์ preset นะครับ XR12 เอาอันดับแรกก็จะเป็น Master นะครับถ้าตัวนี้ว่ามีเยอะ Master ครับ เขียนพิมพ์กับก๊อปเอาเลยครับ นี่ก๊อปไปว่างเลย Open ปึ๊บมาแล้ว 1 2 3 4 จะเป็นไมค์นะครับ 11 12 เป็นเพลง แล้วก็ USB นี่คือพอร์ต USB อยู่หน้าเครื่องนี่นะครับไว้ถ้า playback แล้วก็ record ในพอร์ตเดียวนี่เห็นไหมครับ มันสามารถที่จะ record ได้แล้วก็ play ได้ แต่ว่าไฟล์ที่เอามาลงแฟลชได้ต้องเป็น WAV นะครับ แล้วก็นี่สำคัญครับตัวนี้ มี FC ที่ถามมาว่า มิกเซอร์ของเพิ่น บ่เล่นไฟล์ USB ขนาดแปลงไฟล์แล้ว ผมก็เลยว่า ให้ไปดูที่ Sample Rate หรือว่า Clock Rate ก็ได้นี่ครับ ค่าตัวนี้ 44.1 kHz ต้องตรงกับไฟล์ wave ที่ท่านเซฟมานะครับ ไฟล์ wave ของท่านเป็น 44.1 kHz บ่ ถ้าบ่แม่นก็ต้องแก้มาเป็นตัวนี้นะครับนี่ท่านมาเลือกติ๊กตัวนี้แทน เดี๋ยวมันก็เล่นเองนะครับ คือค่ามันต้องตรงกันครับนี่ค่า clock rate หรือว่า sample rate นะครับ ต้องตรงกันนะครับ ในไฟล์ wave นั่นเป็น 48 บ่ หรือเป็น 44.1 kHz นะครับก็เลือกให้มันตรงแล้วกัน ส่วนใหญ่จะเป็น 44.1 ครับ ในเมืองไทย ปิดออกไปนะครับ นี่คือ preset master การที่จะเซฟ ให้ preset นี่อยู่ในเครื่องตลอดไปที่ snapshot ครับ แล้วก็เลือกที่หนึ่งครับนี่ preset ที่หนึ่งแล้วก็ไปติ๊กที่ snapshot name นะครับ ผมพิมพ์เข้าไปครับ แต่ว่าผม copy ไปแล้วนี่ master ป๋าร๊อคครับ แล้วกด save เรียบร้อยซื้อมาอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ปิดออกไป โหลด preset ที่ 2 ครับ เอาขึ้นมาจะเป็น live นะครับ live ก็คือเล่นสด แต่ว่า XR12 นี่ได้เล่นสดวงเล็กด้วยครับ วงใหญ่บ่ได้นะครับ ต้องทำความเข้าใจนี่เห็นปะ ช่องแรกครับเป็นไมค์ครับ ช่องแรกเป็นไมค์ สองเป็นกระเดื่องครับสามเป็น snare สี่เป็น hi-hat ห้าเป็น tom ครับ tom L หรือว่า tom high นะ tom low หรือ tom R นะครับทอมจะมีอยู่ หลักๆ3ใบ เขาอาจจะแบ่งมาใส่ก็ได้ครับ ซีกนี่เป็น ไม้ จอซีกนี่คือแล้วแต่บริหารจัดการเพราะว่ามันเป็นวงน้อยครับแล้วก็ overhead ก็คือแฉต่างๆนะครับข้างบน แล้วก็คีย์บอร์ดครับมีกีตาร์เบสไอ้แซกครับเครื่องเป่าเขาอาจจะเป็นแคนเป็นแซกเป็นอีหยังสักอย่างในวงนี้นะครับแล้วก็กีตาร์เบสแล้วก็กีตาร์หนึ่งสองหรือจะเป็นกีตาร์ตัวเดียวแล้วก็อันที่สองอาจจะเป็น ยังขยายมาอีกทอมนี่ก็ได้ หรือยังก็ได้ครับที่เป็นเครื่องดนตรีที่ท่านต้องการ ให้อยู่ในวงเล็กนี้นะครับนี่คือ เล่นสดวงเล็กครับ live กับไปเซฟไว้ snapshot ครับไป preset ที่ 2 ครับคลิกเลย เปลี่ยนตัวนี้ครับพิมพ์ลงไป live ป๋าร๊อคกดเซฟ เรียบร้อยครับนี่ ส่วน preset ที่ 3 จะเป็น preset คาราโอเกะแยก8ไลน์ครับ ซึ่งเป็นเพียงแนวทาง บ่ได้ว่าเอาไปแล้วจะตรงตามใจท่านเลยบ่แม่นนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับนี่ แล้วก็เซฟไว้เช่นกันครับ preset ที่ 3 ผมติดตั้งให้3 preset เด้อครับ ตอนนี้ ได้3 preset แล้วเอา หลุดครับหลุดหลุดหลุดเอาไหม นั่นเห็นบ่มันดีดหลุดไปแล้ว เอามาให้รอนะครับรอสักพัก รอสักครู่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมอยากจะให้เชื่อมผ่านเราเตอร์นะครับอันนี้ บ่ไกลนะครับระยะบ่ไกล แต่มันดีดมาหานี่ครับเราเตอร์ ที่มี Wi-Fi ที่มีเน็ตครับ เพราะว่าอยู่บ่ไกลกันนะครับกับเราเตอร์ตัวที่มี อินเทอร์เน็ต ยังบ่ขึ้นอยู่นะครับ ต้องเน้นย้ำว่าเครื่องนี้บ่ได้ซื้อจากผมนะครับเดี๋ยวผมปิดไปก่อน เปิดไหม จริงๆแล้วนี่อยากจะให้ซื้อเราเตอร์เพื่อมาเชื่อม control อยู่นะครับ จะบ่ได้เกิดปัญหาการหลุดแบบนี้นะครับ นะเห็นบ่ หลุดไปมาแล้วใช่ละ นี่เห็นบ่ครับเชื่อมอัตโนมัติ ปึ๊บมาแล้วไลท์ผมเซฟไลท์ไปฮะ แยกไล่แยกไล่มามันไล่ เอาไหมนะครับโหลด มา ใส่ละ นี่ อาการหลุดครับ มันมีสัญญาณรบกวน มี Wi-Fi นะครับอยู่บ้าน ถ้า Wi-Fi สัญญาณแห้งมันก็จะมาเบียดได้ เรียบร้อยมี3 preset วิธีการครับวิธีการเลือก preset นี่ครับให้สังเกตตรงนี้ มี3 preset เด้อผมลงให้นะครับกดไป1 2นี่มา1ครับตอนนี้อยู่ที่ preset ที่1 Master ป๋าร๊อคนะครับกด Go ครับวิธีเลือก นั่นเอง ไป preset 2เลนสดวงเล็กครับไลท์ป๋าร๊อคครับกด Go นั่นเห็นไหม เอา คือว่าเป็นไลท์ คือเป็น Master หลุดอีกแล้ววะ Go หลุดอีหลีครับ นี่แหละปัญหาหนึ่ง ที่ เป็นประเด็น สำคัญนะครับเป็นประเด็นสำคัญเลย เดี๋ยวผมเช็คเบิ้งครับแล้วก็อัพเฟิร์มแวร์ให้ ปัญหาที่เกิดขึ้นนี่เกิดจากยังนะครับเครื่องนี้ ทำไมมันหลุดดูจังเลยนะครับ มาเชื่อมกัน เดี๋ยวผมเช็คเบิ้งกัน นี่เฟิร์มแวร์ครับ เฟิร์มแวร์ยังเป็นเฟิร์มแวร์เก่าอยู่ จุดต่างๆนี่แหละยังปกติดีเดี๋ยวผมอัพเฟิร์มแวร์แล้วกันครับ อัปเดต FW คืออัปเดตเฟิร์มแวร์ 1.22 โอเคแล้วก็ Open ครับ อัพเลย เขาจะหลุดอีกบ่นะครับหลังจากที่อัพเฟิร์มแวร์แล้ว หลุดแล้วเดี๋ยวรอสักพักนะครับ Wi-Fi เขาจะมาบ่อันนี้หลุดไปแล้วนี่ รอครับรอ หลุดไปแล้วเดี๋ยวรอสักพักครับ ให้สัญญาณเข้ามาดีๆก่อนนะครับนี่ไม่มีสัญญาณเลย มาแล้วครับเต็มแล้ว Connect ครับ ปึ๊บเดมาแล้ว แต่ผมจะเบิ่งว่า เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วครับ 1.22 เดี๋ยวสังเกตเบิ่งนะครับมันจะหลุดบ่บัดนี้ สังเกตเบิ่งนะครับ ผมจะเฮ็ดไปเรื่อยๆมีทั้งเบิดกี่ preset Live โอเค Live มาแล้ว คาราโอเกะ8ลายโอเคมาแล้ว preset ที่ใส่ประจำอีหลีคือ master นะครับ preset แรกนี่กดไปเลย จะพาทดสอบเสียงนะครับอันดับแรกครับไปฟังแนวเสียงกันก่อน ฟังแนวเสียงจากบันทึกการแสดงสดของอาจารย์บ่าวอุบลคนเมืองเลยครับต้องขออนุญาตอาจารย์เด้อครับไปจวด เห็นไป มาไปมาแล้วเดี๋ยวเสียงกันอีก มันเบาครับมันเบา เต็มเลยไปเลย นี่คือแนวเสียงครับที่
มออีแดง
ผมได้จัดการให้
เช้าแรงไม่หมอกเปลี่ยวมาโอ้สาเนหาคนตาเจ้าอยู่บางใด พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผามออีแดงพี่จะขัดใจที่ผามออีแดง เรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วมอ ลืมอายแล้วมอแกล้งหลอกให้พี่มารอแกล้งหลอกให้พี่มารอไปอยู่ในนอบ่เห็นมาเลยไปอยู่ในเวยพี่เป็นคน รอ
เอาต่อไปครับเดี๋ยวผมทดสอบไมค์นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยืดยาวไปเปิดไมค์ก่อน ไมค์ที่ผมใส่ทดสอบในมือนี้ครับจะเป็นไมค์ชั่ว PGA 48ครับเป็นไมค์ชั่วแท้มหาจักรนะครับ เดี๋ยวทดสอบกันครับว่า แนวเสียงเป็นจังไดนะครับ มาทดสอบกันเบิ่งครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 ทดสอบ แนวเสียงกะสิได้ประมาณนี้นะครับแล้วท่านเห็นสังเกตไฟตรง เอฟเฟกต์ นะครับ สังเกตเบิ่งบ่ครับ ไฟจะวิ่งวาบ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 เนื่องจากว่าผมเปิดเอฟเฟกต์ไป เอฟเฟกต์เปิดจากตรงไหนนะครับ เปิดจากตรงไฟสีน้ำเงินนี่นะครับ ให้มีผลกับ เอฟเฟกต์1เป็น reverb เอฟเฟกต์2เป็น delay แล้วทำไมเอฟเฟกต์4คือวิ่งขึ้น เพราะว่าเป็น boost main นะครับ ก็คือผมใส่ Sound Mixer ครับ ยิ่งไปที่ main LR ให้มีผลกับ main LR นะครับ ให้เสียงหนา เสียงใสขึ้น ชัดขึ้นนะครับ ให้เสียงดีขึ้น นี่คือเป็นสูตรของผมเองนะครับ ท่านใดที่จะลอกเลียนแบบก็แล้วแต่ได้คือเก่านะครับ ผมบ่สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใด ท่านจะเรียนรู้ไปนำผมแล้วก็ลอกเลียนแบบก็ได้นะครับ นี่คือแนวเสียงจากไมค์ Shure AD CD AD 48ไอ้ไม่บ่แมนแม่ <laughs> อันนั้นไมค์ลอยครับ PGA 48นะครับ เป็นไมค์สาย ของ Shure แท้นะครับ มหาจักรแท้ เสียงค่อนข้างที่จะชัดนะครับ เสียงค่อนข้างชัด ใส ยันเสียงโลกมากำลังดี อันนี้คือกราฟไมค์ที่ผมเฮ็ด ให้ไป ท่านจะไปต่อยอดเพิ่มเติมให้เข้ากับแนวเสียงของไมค์เข้ากับแนวเสียงของแต่ละท่านก็ได้นะครับ ปรับแต่งต่อยอดให้ เข้ากับ โทนเสียงนะครับ อันนี้ก็คือ noise gate ครับนี่เดี๋ยวผมลดลงอีกกัน เพราะว่าสัญญาณ จากไมค์สายจะเบากว่าไมค์ลอย ไมค์ลอยจะมีภาคขยายนะครับเฮ็ดให้ สัญญาณไมค์มาแฮงนะครับ แต่นี่ไมค์สายบ่มี gain บ่มีภาคขยายนะครับ เป็นไมค์โดยตรงเลยจาก ไหวไมค์นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าที่ ตัวมิกเซอร์นะครับ มาเปิดเอฟเฟกต์เบิ่งกันครับ ว่ามีแนวเสียงประมาณใด อันแรกครับ reverb ครับ เปิด เช็ค ทดสอบนะครับ นี่ โอ้ปานหมอลำครับ ปานวงหมอลำแล้วเสียงมาแล้ว เสียงเหมือนอยู่ ในโบสถ์ใหญ่ๆนะครับ ก็คือ reverb นะครับ ท่านอยากจะให้ใส ให้ซิป อันนี้ซิปแล้วเด้อซิปก็นี่หอนนะครับซิปก็นี่บ่ไหวหอนแล้วครับ เอาซิปหลายแห้งซิปหลายแห้งหวานหลายแห้งหอนหลายนะครับ อันนี้คือเสียง reverb เสียงก้องนะครับ ที่ใส่ กัน ทุกเครื่องเสียงนั่นแหละนะครับ แล้วก็บวกกับ delay ครับ stereo delay ผมใส่นะครับ เช็ค เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงตาม นี่คือเอฟเฟกที่ผมใส่งานจริงนะครับนำไปให้ท่านใส่งานเหมือนกับ ถ้าปิดไว้ก่อนฟังบ่รู้เรื่อง เหมือนกับ เป็นมิกเซอร์อนาล็อกที่ผมกำหนดไว้ให้แล้วว่าท่านควรจะใส่ไงสมมติว่าท่านใส่ไมค์หนึ่งนะครับ ท่านก็เลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เลื่อนสไลด์ ถ้าความดังมันดังไปเขาลดลงนะครับแต่ถ้ามันเบาไปเขาก็เพิ่มขึ้น เอาตามพอใจของท่านนะครับ ท่านฟังแล้วท่านพอใจจุดใดจะปรับไปครับ บัดนี้วิธีการ นี่คันจังสี่คือบ่เปิดเอฟเฟกต์นะครับ ท่านจะเปิดย่ำเว้านี่เอาอยู่บ่นะมันก็บ่เป็นฟังนะครับ แต่เมื่อเวลาเฮาร้องรำทำเพลงครับ เปิดเข้าไปนี่มันก็ ฟังมันเป็น อลังการมากขึ้นนะครับ หรือว่ามีพิธีกงที่การกับฟังมีอลังการมากขึ้น เปิด reverb ใส่ท่านจะลดลงก็ได้นะครับ ให้มีนิดๆหน่อยๆนะก็สุดแล้วแต่ แต่ถ้าเปิดขึ้นมาลองรำทำเพลงก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มี delay ตาม จักหน่อยมันจังม่วนนะครับ มีหางเสียงแน่นี่คือวิธีการใช้งาน preset ทั่วไปหรือ preset master จากผมนะครับป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ ส่วน เพลงนี้นะครับมาฟังเหมือนกัน เนี่ยเขาก็เลื่อนขึ้น เอาได้จังหวะที่พอดีพอดีเท่าที่ท่าน นะฮะจะ มักหรือว่า PA ของท่านเนี่ยตอบสนองย่านความถี่ มากหน่อยสำหรับเอาซ้ำที่ท่านพอใจนะครับ เนี่ยง่ายๆครับ เอาต่อไปครับเดี๋ยวผมจะทดสอบด้วย แท็บเล็ตครับที่ท่านส่งมา นิดๆหน่อยๆครับก่อนที่จะปิดคลิปกันนะครับ
เดี๋ยวขยับกล้องมานี่ครับ นี่คือ เดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อนมันกล่อง แท็บเล็ตครับ O D Q O D Q ก็แล้วแต่จะเอิ้นเนาะ ผมเปิดไปแล้วครับนี่ อันดับแรกเลยนะครับ จะต้องเชื่อม Wi-Fi จากมิกครับ ปัดลงมานี่จะมี Wi-Fi ตัวจิ้มไว้ครับ ตอนนี้ผมเชื่อม Wi-Fi จากอินเทอร์เน็ตบ้านผมเดี๋ยวผมจะ ล้างค่าซะก่อนนะครับ เดี๋ยวล้างค่าการเชื่อม Wi-Fi ใส่ละ ไม่จำนะครับผมเลือกไปแล้ว ต่อไปครับผมจะเชื่อม Wi-Fi จากมิกเซอร์นี่มันจะมี XR12 นะครับจิ้มไปเลย เขากำลังเชื่อมต่อครับรอเบิ่งว่ามีหยังเกิดขึ้นบ่ เวลาเชื่อมต่อนะครับเขากำลังตรวจสอบการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตครับ รอเบิ่งจิ้มออกไปก็ได้ ตอนนี้ก็น่าจะเชื่อมแล้วนะครับ ลองเข้าแอป X-AIR นะครับนี่จิ้มเข้าไป คำว่าหน้านี้ครับให้ท่านกดคำว่า Search เด้อ Connect บ่แม่นนะครับต้องกด Search Offline นี่บ่แม่น Search อย่างเดียวครับ ข้างบนนะครับอนุญาต นี่เห็นว่าเขามองเห็นนะครับจิ้มไปเลย กำลังโหลดครับ ตอนนี้กำลังโหลดปึ๊บมาแล้ว นี่คือหน้าตาการ control ของแท็บเล็ตนะครับ ตัวนี้หน้าจอ 12 นิ้วมันก็เลยใหญ่แน่นะครับ แต่ว่า ในคอมกับในนี่จะต่างกันนะครับ ส่วน iPad ก็สิต่างออกไปอีกนะครับ ก็แล้วแต่ท่านมัก เขาจะมองเห็นแค่ 8 ช่องครับ นี่ช่องที่9ถึง16 อยู่นี่ นี่เพลงอยู่นี่เลื่อนขึ้นบ้างครับ จอใหญ่ดีครับ มันก็สะดวกต่อการ control นะครับและจอใหญ่ๆปิดลง สมมติผมเปิดไมค์ครับ
เช็ค 1 2 3 4อ่ะผมปิดไมค์
นะเห็นป่ะครับ มัน control ได้ครับผ่าน แท็บเล็ตนะครับ แล้วก็
คำว่าเบิ่งเรื่องข้างบนนี่ครับจะเป็น gate ขึ้นหน่อย gate นะครับ back ออก D I D Y N นี่ก็คือคอมเพรสเซอร์ครับ หรือ dynamic นะครับ ย่อมาจาก dynamic นะครับ จิ้มเข้าไปก็คือคอมเพรสเซอร์ครับนี่ มันจะต่างจากในคอมค่อนข้างหลาย แต่ถ้าเป็น iPad จะคล้ายๆกับในคอมเลยนะครับ หน้าตาก็คล้ายๆกับในคอม ส่วนนี้ EQ นี่คือ EQ ไม่นะครับนี่มันจะมีไฟวิ่ง ไฟ RTA นะครับให้เราเบิ่งว่า โทนเสียงที่เข้าไปใน mix ตอนนี้เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับกับการใช้งาน อีกช่องหนึ่งอันนี้มันจะเห็นที่ละ 8 จะเฮ็ดให้เห็นทั้ง 12 Channel ในหน้าเดียวได้บ่ได้นะครับ ผมเฮ็ดคลิปไว้อยู่แต่ผมบ่อยากให้เฮ็ดเด้อครับ เอาตามนี้เลยนะครับ นี่แยกกันไว้แค่นี้ครับ เขาจะเอาเข้ามาเพราะว่าช่องมันจะน้อยลง มันจะ control ยากนะครับ แต่ตัวนี้จอใหญ่มันก็สิ control ง่ายอยู่ถ้าจะเอามาอีก 12 ก็คงจะ บ่ใช่ปัญหานะครับ เฮ็ดได้ครับท่านเข้าไปรับชมคลิปเด้อนะครับง่ายๆครับ นี่การ control นะครับเอาเลื่อนขึ้น นี่ครับ บ่ได้ยากแต่อย่างใดนะครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทั้งอำเภอวารินชำราบนะครับ ที่ได้ส่งมิกเซอร์ XR12 แล้วก็แท็บเล็ตตัวนี้มานะครับ แล้วก็เพิ่นสั่งซื้อ plate ขั้วลำโพงของผมอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะจัดส่งไปพร้อมกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ครับเพิ่นสั่งคลอสมาลานี่ DPA 20 RTA Plus ได้จัดส่งไปให้แล้วนะครับ ท่านอาจจะได้รับชมคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับ FC ท่านนี้อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับจังใดก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนนะครับ โอ้เสียงกล้องไป นะขอบคุณที่ให้การสนับสนุน สนใจจังใดนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ สอบถามผมได้อยากจะได้แท็บเล็ตอยากจะได้ iPad ให้ผมจัดหาให้ผมก็หาให้ได้นะครับ ซึ่งผมคงจะบ่ได้ไปบวกอิหยังเพิ่มเติมจากราคาตัวนี้นะครับ ผมคงจะบ่ได้เอากำไรจากตัวนี้ เพิ่มเติมนะครับ ผมก็สิซอยท่านอยู่ นะท่านก็ต้องเข้าใจพร้อมนะครับ ในเรื่องของการค้าขายมิกเซอร์ ผมได้ส่วนแบ่งจากการขายเท่านั้น ผมบ่ได้มีทุน นะบ่ได้มีทุนมากมายที่จะ ตุนของไว้เพื่อได้กำไร 1,000 2,000 3,000 ผมได้ส่วนแบ่งจากการขายเครื่องละ500 บาทเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้เอาอย่างมากมายจากท่านนะครับท่านที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับผมยินดีที่จะ น้อมรับใส่และก็ดูแลเบิ่งแย่งให้นะครับท่านใดที่ บ่สะดวกนะครับบ่เขาเห็นว่าอย่างไรล่ะนะครับในยุคของ โลกออนไลน์โลกโซเชียลนะครับมันมีมิจฉาชีพเข้ามามากมายผมก็เข้าใจนะครับ ท่านก็ต้องเข้าใจผมเช่นกันนะครับบางทีมันก็ช้าแน่เพราะว่าผมต้องเบิกของ จากบูเช่นะครับโดยตรงเลยครับผมเบิกของจากบูเช่มา จำหน่ายให้ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นต้องบอกว่า XR12 จากเดิมราคา หน้าร้านนะครับราคาหน้าร้านอยู่ที่ 20,500 บาทนะครับราคาขายจริงที่ผมค้าขายอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ 18,450 บาท แต่ ช่วงโปรโมชั่นณปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบันที่ผมถ่ายคลิปนี้คือวันที่18 สิงหาคม 2568 ครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ XR12 นะครับ XR12 BEHRINGER แท้นะครับ BEHRINGER จากบูเช่นะครับ 14,500 บาทพร้อมจัดส่งพร้อม จัดการพิเศษให้แบบนี้เลยนะครับ 14,500 บาท ท่านจะบ่ได้ถึกตัวถึกต้มนะครับ ราคานี้ณปัจจุบันณที่ผมถ่ายคลิป ถ้าท่านมาเบิ่งคลิปนี้อีกปีหน้าราคามันอาจจะเปลี่ยนไป นะครับบางท่านก็ว่าเอ้าผมเบิ่งคลิปมาคือราคาเท่านั้น มาตอนนี้คือว่าราคาเท่านี้ ท่านเบิ่งคลิปให้ดีว่าคลิปนี้ ลงไปโดนนานเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ 14,500 บาทบูเช่จัดให้ครับ 14,500 บาท สั่งใจเอาแล้วกันครับสนใจอยากจะได้โทรมาสอบถาม กับผมก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์ 061-096-8011 ผมจัดการพิเศษให้ท่านไปพร้อมใช้งานให้ใช้งานยังไงได้นะครับเอาไปใช้งานนะครับ ท่านบ่ต้องย่านว่าไม่หอนบ่หอนบ่หอนอยู่ที่ท่านเองครับมันบ่ได้อยู่ที่โปรแกรมบ่ได้อยู่ที่มิกเซอร์นะครับหลักๆแล้วไม่หอนอยู่ที่คนใช้ไมค์ 90% นะครับ เปิดเอฟเฟกต์ดู เช่ พูดแล้วนะครับ เสียงรอขึ้นอีกหลายเติบ นะครับขอบคุณจากใจนะครับเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับสนใจจังใดมีปัญหาจังใดอยากจะสอบถามแบบใดตามเบอร์ที่ผมแจ้งไปครับ 061-096-8011 ครับ จวดคือเก่า ปะ
มออีแดงเจ้าแรงไม่ม ปลิวมาโอ้สเน่หาคนตาเจ้าอยู่บางใด พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง เรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วมอ ลืมอายละมอแกล้งหลอกให้พี่มารอแกล้งหลอกให้พี่มารอไปอยู่ในนอบ่เห็นมาเลยไปอยู่ในเวยพี่เป็นคน รอ